วันนี้เราจะมาพามาดูหนูตะเภาเพิ่งออกลูกได้2วันนะครับ
อ่า
อันนี้อายุ2วันแต่วิ่งแล้ว
2 วันใช่ก็
2 วันนี้วิ่งแล้วนะ วิ่งตั้งแต่วันแรกเลย <laughs> ลูกเขาวิ่งแต่วันแรก
ใช่
วิ่งแล้วเนี่ยพอมาถึงเราไม่รู้ว่าเขาออกลูกนะครับ มันหลุดกรงเราเลยต้องเอาเนี่ยตะข่ายมาปิดนะครับ
ได้ลูกสวยเลยนะสีสวยได้สามสี
สีสวยอยู่ได้3สี
ใช่
ขาวดำน้ำตาล
อ่า
เดี๋ยวพี่หนันจะลองเอาลูกให้ดู
ไม่รู้แม่เขาจะห่วงไหม
แม่ไม่น่าห่วงนะ
ใช่ไหมคะแม่ก็จับได้ โอ้ลูกนิ่งมากเลยค่ะ
ตัวนิ่มเหรอ
นิ่งนิ่ง
อ๋อ นิ่ง <laughs> นึกว่าตัวนิ่ม
<laughs> ไม่ได้นิ่ง <laughs> อ่าปิดก่อนนะอย่าหล่น
ไซส์นี้น่ายังกินนมอยู่นะครับ
นี่ ตัวนี้สวย
3สี
สามสี
น้ำตาล ขาว ดำ
อ่า นี่ไม่รู้ว่าดูเพศออกยัง นี่ไซส์หน้าท้อง เหมือนคือเขาออกมาเขาน่าจะมีรกมาด้วยเนาะถ้าสำหรับหนูพันธุ์เนี้ย
มีใช่
เนี่ยค่ะรอย
เหมือนจะเป็นตัวเมียนะ อันนี้คร่าวๆนะ มันจริงๆมันต้องกดดูเพศ
คร่าวๆต้องรอให้ใหญ่กว่านี้หน่อยเมียค่ะจริงๆด้วย
ตัวเมียใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ลองลูดดู ตัวที่หนึ่งน่ารักสวย ดูตัวที่สอง นี่ ค่ะ เนี่ยอันนี้
โอ้ตัวนี้หน้าแบ๊วเลยอะ
หน้าเบล
ตัวเล็กมาก 2 วัน
โทนหน้าน้ำตาลขาว หูสลับสี ตัวสีขาวล้วน
ตัวขาวเลย จะมีสีแค่หน้า
ใช่ โอ้โหสี ดูซินี่
โอ้ยังนี่ไงล
โอ้ยังใช่เพราะว่าเพิ่งออกมาเมื่อ2
กยังไม่ออกเลย
วันที่แล้วเนาะ
ลกแห้งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขาดยังไม่หลุด
ยังไม่หลุด
เนี่ยลกยังติดท้องอยู่เลย
ขอดูนิดนึงนะ ตัวผู้ตัวเมียคะ
คาดเดาเพศนะครับคาดเดาน่าจะเป็น
ตัวผู้ปะ
ตัวผู้นะ นี่เป็นการคาดเดานะครับจริงๆมันถ้าว่าเอาชัวร์มันต้องกดดูเพศด้วย
มองไหม มันก็กึ่งผู้กึ่งเมียค่ะ
กึ่งผู้เมีย <laughs> ไว้เดี๋ยวให้แล้วโตให้น้องเขาโตอีกที
ยังไม่ชัดเจน
เราจะปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงนะครับเพราะเขายังต้องกินนมแม่นะครับ น้องเขาตัดหญ้าให้เต็มกรงเลย อยู่ที่ฟาร์มหญ้าเยอะครับไม่ขาดเลย
แกะหมดแล้วหนูก็ชาร์จแบตให้แม่แล้ว
ว่าไงคะ
หนูเล่นของเล่นไปหมดแต่หนูเอาชาร์จแบตแล้ว
ดีมากค่ะ ต้องชาร์จแบตไว้นะคะ
แล้วหนูก็มาเล่นของใจแล้วอยู่ดีๆมันก็ค้างทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็ต้องพอก่อนค่ะเพราะเครื่องอาจจะร้อน มาดูลูกหนูสิคะ น่ารักไหมคะ
ตัวนี้ตัวที่3
เดี๋ยวแม่ปิดกรงก่อนนะ
หนูอยากได้ตัวสีขาวอ่ะ
อยากได้ตัวสีขาว
หนูอยากได้ตัวสีขาว
<laughs>
หนูต้องให้อาหารด้วยนะลูก
เอามาขึ้นมาทำไมอ่ะ
นี่
ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลดำ จมูกขาวหรือเปล่า
จมูกขาว
ไหน
จมูกขาวนะครับ หน้าน้ำตาลหลังดำ
นี่มีผมทำไฮไลท์ด้วยค่ะ ผมไฮไลท์สีขาว
<laughs>
น่ารักเชียว ตัวนี้นี่น้ำหนักดีนะคะ
ตัวนี้น้ำหนักเยอะกว่าเขาเลย
ใช่
อ๋อ ตัวนี้อ้วนสุดใหญ่กว่าเขาสุด
มันจะใหญ่กว่าเขาเลยอะ
ดูใต้ท้องดิสะดือออกยัง น่าจะออกแล้วแหละ น่าจะเป็นตัวแรกที่คลอด
หน่อย นี่ออกหมดแล้ว
เรียบร้อยครับ ออกไปแล้ว แสดงว่าไอ้ตัวขาวอ่ะเป็นตัวสุดท้ายที่คลอด
ตัวสุดท้าย ตัวนี้เพศ คร่าวๆว่าน่าจะตัวเมีย
น่าจะตัวเมียโดยกะเอาโดยคาดเดานะครับ
ใช่ แต่ต้องรอให้น้องโตเต็มที่เนาะ เดี๋ยววันมารับน้องไปขายก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นผู้หรือเป็นเมีย
อายุประมาณเราจะจับขายก็น่าจะสัก
45 วัน
45 วัน หรือ1เดือน เราดูก่อนว่า1เดือนนี้มันสมบูรณ์แค่ไหน
ใช่
อ่ะหนูมากินมากิน
เขาสามารถกินอาหารเองได้หรือยัง
ถ้าเห็นเขากินอาหารเองได้แล้วก็ปล่อยสู่ท้องตลาดได้ แต่ถ้าเอาปลอดภัยก็45 วัน
กินกินกิน
ฮะ
กินกินกิน
ให้หนูกินกิน <laughs> ยังน่าจะน้องยังน่าจะยังกินหญ้าไม่เป็นหญ้าขน
ให้หนูกิน น่าจะยังกินหญ้าไม่เป็น
เนาะ น่าจะยังกินแต่นมแม่
กินแต่นมแม่อยู่ โอเค ไม่รบกวนแล้ว
ไม่กวนแล้วนะคะขอดูแค่นี้
ให้แม่เลี้ยง
ให้แม่เขากินนะคะ
แม่
จ้า
ขอโทษตามหน่อย
แหม โอเคอันนี้ยังไม่ได้เข้าคู่เพราะว่าเป็นตัวผู้ทั้งคู่
ตัวผู้ทั้งคู่
ตอนนี้เรามีตัวเมียตัวเดียวนะครับมันมีตัวเมียตัวนี้ตัวเดียวอยู่
กัน
แล้วอีกตัวหนึ่งออกมาอยู่ตรง
ตัวพ่อเขาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออันนี้พ่อเขาต้องแยก
นี้เหรอ
ใช่
ทำไมต้องแยกพี่หนัน
เรากลัวค่ะว่า
กลัวตัวผู้จะไปเหยียบลูกหรือว่าจะไล่ผสมพันธุ์ตัวเมียเร็วเกิน่ไป
ใช่ ใช ใช่ตัวเมียก็จะไม่ได้พัก
พูดง่ายๆก็คือพักตัวเมีย
ใช่
พักตัวเมียแล้วให้ตัวเมียเลี้ยงลูกได้เต็มที่นะครับเราเลยต้องแยกตัวผู้ออก
ค่ะ
นี้ก็คือเดี๋ยวเนี่ยเราทำฐานกรงไว้แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเป็นกรงแยกเป็นตัวเป็นล็อกๆไปเลยนะครับ
เตรียมรอ ใช่ยาวไปเลย
เดี๋ยวเรากำลังทำอยู่
ก็เก็บไปเรื่อยๆพ่อแม่พันธุ์ <laughs> เพราะเรายังมีน้อยอยู่
เก็บไปเรื่อยๆเราเริ่มต้นจาก น้อยๆไปก่อนค่อยๆทำนะครับใครที่ติดตามก็คอยดูว่าผมทำอะไรกันไปบ้างเรื่อยๆนะครับเราจะเริ่มจากน้อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
อ่า ค่ะ